With Turner gone,
เมื่อเทอร์เนอร์ตาย เราก็ไม่มีใครปกป้อง
we lost our protector. Paul, all I wanted was to come home a hero.
พอ ผม แค่อยากกลับบ้านเป็นวีรบุรุษ
Now that Pierson's in charge,
แต่ตอนนี้ เพสันเป็นคนคุม แล้ว
I may not come home at all.
และผมคงไม่ได้กลับบ้านเร็วๆนี้ Merry Christmas เทอร์เนอร์
Merry Christmas, Turner.
Oh, and Turner.
โอ้เทอร์เนอร์ เพียสัน
Pierson made farm boy over here a corporal.
ตั้งไอ้ชาวนานี่เป็น สิบโท
Wonder what you think of that.
<laughs> ผมอยากรู้จังว่า คุณคิดยังไง
Probably that you're the same old sack of shit, Aiello.
ฉันคิด ว่าเขาคงคิดว่านายยังเป็นไอ้โง่ คนเดิมน่ะ
This ain't the time.
ไม่ใช่ตอนนี้
To Turner.
เพื่อเทอร์เนอร์
Turner!
เพื่อเทอร์เนอร์ โชคดีไอ้เวร
Lucky son of a bitch. You're always first, right?
นายคนแรกก่อนสินะ
Keep eyeballing me.
มองเหี้ยอะไรกันวะฮะ
Yeah, get your jollies tonight, boys, because tomorrow when that convoy comes through,
เชิญ สนุกเต็มที่เลยหนุ่มๆ เพราะพรุ่งนี้ พวกนาย ต้องไปดูคอนวอย
you're gonna be on the front line defending it.
และลุยที่แนวหน้า
And Turner's not gonna be there.
และเทอ ร์เนอร์ไม่อยู่ช่วยพวกมึงหรอกใจเย็น
Easy.
ใจเย็นเหรอ
You're corporal now, huh?
นายไม่สิโทรแล้วสินะฮะ
You see how fucking easy it is.
เดี๋ยวมา ดูกันว่า มันจะใจเย็นยังไง
Go on.
เอาสิ
Give me an excuse.
เอาดิวะ สัตว์เฮ้ย
Yeah, that's what I thought.
อย่างนั้นแหละที่กูคิดไว้
6 years I served with that man.
6 ปี ที่สู้เคียงข้างเขา
6. Merry fucking
Merry โคตรคริสต์มาส โอ้ยเชี่ย หนักจัดเลยว่ะ
Convoy's coming through, and it's up to us to make sure it gets to the Rhine.
ขบวน คอนวอย กำลังจะมาและมันเป็น หน้าที่เราที่ต้องส่งพวกเขาไปที่แม่น้ำไลน์
Now all we gotta do is survive the cold
และตอน นี้เราต้องสู้กับ ฤดูหนาว
and Pierson.
และเพียสัน เชี่ย
Nice boots, College.
เฮ้ย รองเท้าเจ๋ง นี่เปลี่ยนกันไหม
They look new.
Yeah. Poached some replacement.
ไปขโมยไม่ได้ จากรองเท้าเด็กที่แข็งตายอ่ะ
Poor kid frozen.
Pearson
ถ้าเพียสันได้งบแล้วก็
wasn't so stingy with requisitions, I wouldn't have to steal.
เบิกได้นะ ฉันไม่ขโมยหรอก
It's okay.
ไม่เป็นไร
They weren't doing the replacement any good.
จะคู่ไหนมันก็ หนาวเหมือนเดิมแหละ
Where's that farm kid I used to know?
ไอเด็ก ชาวนาคนเดิมมันอยู่ไหนวะ ใช่นายหรือเปล่า เนี่ย
You see him, give me a holler.
ถ้านายเจอเขาฝากเรียกด้วยแล้วกัน
Hell of a Christmas, huh?
นี่มันนรกคริสต์มาสหรือไงวะเนี่ย
Oh, yeah.
นั่นแหละฉันอยากกลับ ไป
Why would I want to be cuddled up by a nice warm fire with my gal?
ผิง ไฟมากกว่ากับเมีย ฉันน่ะ ไม่ใช่มาแข็งตายกับพวก นายอยู่แบบนี้
Freeze my ass off with you bastards.
โอ้ชิบหายละมาละ
Aiello, get back MG.
ฮัลโหลลุกขึ้น คุม MG
Yes, Sergeant.
ครับจ่า
Sergeant,
ครับ ผมขอเบิก
any extra coats or blankets?
ผ้าห่มได้ไหม
You look just fine
นายก็ดูโอเคดีสำหรับฉัน <laughs> แม่งเอ้ย
East dugout got hit all night.
ทางตะวันออกถูกยิงกดทั้งคืน
Grab an ammo box, fill resupply him.
ไปเอากระสุนให้เขา ไปเติมสะพาย
Take that ammo.
งั้นเดี๋ยวผมเอาไปให้เองครับผมของเอ
Aiello's gonna run dry.
โลจะหมดแล้ว
Well, I guess you better make every goddamn shot count.
ฉันว่านายควรใช้อย่างประหยัดดีกว่านะ โอ้โหฤดูหนาวว่ะ แม่งเอ้ย หนักกว่าเดิมอีกปะ โอเคขนกระสุน ให้ฝั่งหนึ่ง เชี่ย
Got any spares?
เฮ้ยคุยอะไรกันอะ <laughs> ช่างมึงกันแล้วกันกดแท็บไปฝั่งนู้น60 เมตร อันนี้ใครไม่ใช่นึกว่าจ่า โอ้ย ขนกระสุนเว้ยไปดิครับ ไกลจังวะ หน่วยไหนเนี่ย เชี่ยลำบากแน่เลยอะ ฤดูหนาวด้วย ถึงแล้ว เอานี่เอาไป ว่าไงพวก
Got some ammo, fellas.
กระสุนไง เอาไปเลย
Oh, looky here.
วางเลยเพื่อน
Saint Nick.
Throw it under our tree.
โอ้วางบนต้นไม้เลย
Bring us.
คริสต์มาสมาแล้ว
My socks.
เอาไป
Shit. Krauts over the hill. 12 o'clock.
เฮ้ย เยอรมัน12 นาฬิกา
Gun jam. Daniels, take him out.
ดูมันไว้ โอเค ชิป อย่าเพิ่งยิงทุกคน อุ๊ยเปิดฉากยิงกูว่าแล้วไง ฮึบขอ1 2โอเคล่วง
Is that it? Scan for more.
ดูให้ทั่ว โอ้โหต้นไม้แล้วแม่งเหมือนกันหมดเลย
There's another.
อุ้ยคนหนึ่ง โทษที
Great shooting, Daniels.
ยิงให้สวย
Be reporting back.
มันผ่านหน่วยเป็นสเปซได้ไงอ่ะ
Check in at the
ไปดูที่กองบัญชาการดีกว่ามา รับทราบ ไปรายงาน
What the hell was that all about?
เฮ้ยอะไรอะ อะไรพวกมึงตกใจอะไรกัน เชี่ยเฮ้ยต้องไปรายงานเดี๋ยวไปรายงานก่อน ไป รายงานพีสันก่อน แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง จ่าจ่าจ่า จ่าอยู่ไหนวะ จ่าครับ มึงอยู่ไหนขบน แม่งแม่งแม่งชิบหายละ อ่ะ แอโล
Corporal.
ไงผู้หมู
I got a treat for you.
มีอะไรให้นายน่ะ อะไร
This is Howard.
นี่คือฮาวเวิร์ดใช่ไหม
Pleased to make your acquaintance.
ดีใจที่ได้เจอครับผม
Sorry, I didn't
โทษทีผม
Alongside such a fine engineer.
ดีใจที่ร่วมงานกับคนเทพแบบผมใช่ไหมล่ะฮาวเวิร์ดมาจาก กลุ่มที่ทะลวงแนวเขาให้เรา ไม่อยากเชื่อเลยว่าถูกส่งมาให้สู้ ใช่ แล้วก็ถูกส่งมาตายด้วยเอาละเมื่อคอนวอยมาถึง พวกเยอรมันจะถล่มเราอย่างหนัก
Thought we
ผมนึกว่าเรามีกำลังเสริม
We are the
พวกเราไงกำลังเสริม
Sergeant, we
จ่าครับ ผมคิดว่าเราควรมี air support นะ
Look at that.
ดูดิ เดนิเอลเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองเป็น
He was a corporal.
สิบโทน่ะ
Radio's working now.
วิทยุพร้อมแล้ว
Yeah, I wouldn't count
ไม่ต้องเรียกใครมาช่วยหรอก
on
พวกเขาอะงานยุ่งอยู่ละ เอาสั่งงาน โอ้โห ลุยเดี่ยว คอนวอยมาแล้ว ของพี่อะเอาละตอนนี้เป็นหน้าที่เราละที่ต้องดันไปถึงแม่น้ำไลน์ใช่ถ้าว่ายังมีสะพานเหลืออยู่นะ อู้ของเพียบทุกคนเว้ย Merry Christmas ครับผมทุกคนเอาไปเลยหุยโอ้ย ชิบหาย ลบลบลบโอ้โหโอ้โห ได้ไงวะได้ไงวะเชี่ย ซัสแมนโอ้โหหลังในระวังไปฝั่งนู้นไปฝั่งนู้น เชี่ยเอ้ยอุ้ยระเบิดลงหน้าระเบิดลงใส่หน้า ฮึบโดนไป cover แม่งเฮ้ยเฮ้ยหมวกใส่หมวกใส่หมวก เชี่ย ก้มต่ำไว้ โห โอ้โหเชี่ยเอ้ย นี่ไงวะ
Think it's over. You all right?
จบละ โอเคไหม
I'll live.
โอ้มีชีวิตอยู่
They're softening us up for an attack.
ทุกคนลุกขึ้นเร็ว
We need to find Pearson.
ต้องไปหาเพียสันละ เชี่ยเอ้ยโอ้โหตายเพียบ ขึ้นสิ เฮ้ยฝั่งนู้น เวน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  รถถังเยอรมันมาแล้วมาตัดแนวทางลายเราตรงนั้นน่ะมีวิทยุอยู่ CP เก่าน่าจะใช้งานได้แต่ว่าตรงนั้นมันอยู่เขตซูนะเฮ้ยนายเป็นในหมู่แล้วใจกล้าหน่อยเฮ้ยพวกเราไม่อยากตายแบบนั้นหรอกด้วยมาปอนแหกอะไรตรงนี้เล่า เฮ้ยอย่ามาทะเลาะกันผมเคยเป็นศิษย์เอกผมลดยศเพื่อมาที่นี่ทีนี้ไปได้แล้ว
Lead the way!
นำไปเลย แม่งเอ้ยอะไรมันนักหนาวะเนี่ย เฮ้ยทำไม่ดีนะเว้ยเออ ถ้าฮาวตายเราชิบหายแน่ มาดิไปนู่นไปที่บ้านไปที่บ้าน อุ้ยอุ้ยทุกคนเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม กูวิ่งแล้วไม่สนแล้วกูวิ่งแล้วกูวิ่งกูวิ่ง
Get to the radio!
รีบเอามาดิมาดิกูช่วยกูช่วยกูช่วยเอาไปเอาวิทยุออกมาเร็ว
I got it! Shot to hell! Gonna take some time! Keep him occupied!
เออ ฮึบได้ละได้ละได้ละอุ้ยอุ้ย ล่วง กลับไหมกลับไหมกลับไหมกลับเลยไหม โอ้โหภูมิกันด้วยเดี๋ยวมึงใครเนี่ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ใครเมื่อกี้ใครยิงกู กล้าหาญครับ โอเค แล้วล่วง ฮึบฮึบล่วง ล่วงหิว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 กูจะตายกูจะตายกูจะตาย แม่งเฮ้ย เยอะเกินพี่เยอะเกินเยอะเกินโอ้ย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 ทุกด้านเลย กูมี cover ไหมเนี่ย ล่วงหนึ่งสอง reload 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 โอ้ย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 อ่ะ หนึ่งโอ้ยโอ้ย เชี่ยเฮ้ย ยิงมันดิ ยืนยิงเหรอมึงอ่ะหืม เฮ้ยเฮ้ย เสร็จยังเสร็จยังมานี่
Rover Joe!
โรเวอร์ โจโรเวอร์โจนี่คือดักวูดไว้5
Rover Joe! This is Dagwood White 5 requesting close air support.
เราต้องการ air support ด่วน
Over.
Copy that, Dagwood White 5.
over รับทราบดักวูด air support กำลัง
Air support is already tasked with heavy bomber support.
ไปพร้อมกับเครื่อง บินทิ้งระเบิดไม่ทราบเวลาไปถึงเปลี่ยน
ETA unknown. Over. 509, this is command.
นี่คือ 0ถึง 509เรา
We've got an emergency request for close air support.
ต้องการกำลังเสริม air support นำฝูงบินไป
Pull your squad once you reach the target area.
ที่จุดหมาย รับทราบ
Copy, Command.
ศูนย์เราจะเป็นเส้นทางทันทีเมื่อเคลียร์น่านฟ้าเสร็จแล้ว
We'll adjust once these heavies are safe. Course change complete. We're 3 minutes out from target location.
รับทราบเราห่างจากตำแหน่งเป้าหมาย3 นาที
Let's keep these heavies clean. Coming up on anti-aircraft fire.
anti coming อุ้ย มาเหรอ
Taking evasive maneuvers to avoid flak.
โอ้โหเดี๋ยวขี่เครื่องบินเลยเหรอ
Hold formation. Stay tight to the big birds.
เมาส์มันเร็วจังวะ easy บ้าทุกคนบ้าแล้วบ้าแล้ว โอเคชิปหาย เล่นยากเครื่องบินเล่นยากทุกคน อีกแล้ว เหรอ
Let's get near the front of the flight group.
ปึ๊บ โอเคขึ้นบน โอเคช้าๆช้าๆค่อยๆเล่นค่อยๆเล่น S slow down slow down
Looks like the flak is letting up. Keep your eyes peeled for Krauts.
อ่าฮะอ่าฮะโอเค ปึ๊บช้าหน่อยช้าหน่อย
Bandits inbound, 2 o'clock high.
อุ้ยมาแล้ว
I see him, I see him.
แท็บ
Let's keep them
เห็นแล้วเห็น แล้วเห็นแล้ว
bombers. Break formation.
แม่งเฮ้ย
Another group at 9 o'clock coming in fast.
โอ้โห แย่ละแย่ละ แย่ละ ฮึบฮึบโอ้โหเยอะเล่นยาก เล่นยากเวอร์
All ass, there's an enemy on your six.
6 นาฬิกา6 นาฬิกา
Get out of there, Wells. He's all over you.
โอ้โหมันเล่นยากบ้าปะเนี่ย ไม่รู้ว่าสมจริงหรือว่ามันเล่นยากเอง เอ้ยเอ้ยเอาดิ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 ปั๊ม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 ไม่ล่วงด้วยไม่ล่วงด้วย
Trying.
ไม่ล่วงด้วยเหรอไม่ล่วงด้วยเห รอ
Get that bogey off your tail!
อึ๊บอย่า ปั๊ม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  แม่งเฮ้ยไม่ตายไม่โดน ไม่โดนเลย ไม่โดนเลยเหรอไม่โดนเลยเหรอไม่โดนเลยเหรอ
We can't lose any more bombers.
โดนดิมึงตายดิ มึงตายดิ ตายดิเฮ้ย เออล่วงหนึ่ง โอ้โหหลบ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 สวย วู้
Can't get a clear shot.
โอเค ค่อยเล่นค่อยเล่นค่อยเล่น
Drop to your right.
อึบฮึบฮึบงัดหัว งัดหัวงัดหัว แม่งเฮ้ย
Lost another heavy.
เวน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  มันเล่นยากอะเล่นยากว่ะพี่ นี่นี่นี่ โอเค เล่นยากจัดเลยว่ะ
Bank hard, there's a crowd.
แม่งเอ้ยเล่นยากคำเตือน Bomber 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 down พึบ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  ร่วง พึบ นี่ไงนี่ไงนี่ไง โดนกูดิ enemy down วู้ง่ายวะง่ายเฮียแม่งยิงโคตรยาก
Guess I spoke too soon.
โอ้ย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 โอ้โห Mayday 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 อุ้ยเครื่องบินตก What the fuck mayday เอกันเอกัน ชิบหายเอ้ย โอ้ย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  เชี่ยเอ้ยเราโดนอย่างหนักเลยอะโว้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  อุ้ยอุ้ย เชี่ยเอ้ยเราจะตกแล้วเราจะตกแล้ว แม่ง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 
Skies are clear.
ท้องฟ้าเคลียร์
10 miles out from target.
10 ไมล์จะถึงเป้าหมาย โอ้โหโคตรไกล ยังไง
Krauts are back.
เฮ้ย
On our six!
เยอรมันข้างหลัง เวยเนยเยอรมันข้างหลัง แป๊บนึงเอาไอ้ข้างหน้าก่อนละกัน เอาไอ้ข้างหน้าก่อนนี่แหละ
Hook left so I can get a clear shot.
มานี่ ฮึบฮึบฮึบข้างหน้าก่อนข้างหน้ามึงก่อนเลยเอามึงก่อนเลย เอามึงก่อน ได้แล้วหลบได้แล้ว
I can't get a clear shot.
แม่ง
You're all clear, McCoy.
โอ้โหเครื่องบิน
Red leader to Red 5.
จะไปไหน
You've got company on your six.
ขึ้นบนขึ้นบนขึ้นบนโอ้ลืมไปเลยมัน
Get on the inside, get on the inside.
ไม่ใช่ War Thunder อ่ะ มึงนะมึงอย่า มานี่มานี่ล่วง
On me. Button hook left, I'll go right.
หลังเรา คนหนึ่งแท็บแท็บแท็บโอ้โหเพียบ
Engine's damaged.
เพียบเยอะแยะเลย
Hey, there's a crowd on your tail.
มานี่ อย่า ฮึบฮึบโดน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 
Another bomber just went down.
โดนดิโดนดิไฟไหม้ไฟล่วงหนึ่ง ฮึบฮึบ ไอ้ลำนั้นลำนั้น ลำนั้นฮึบฮึบ อาตายหาล่วงสอง ล่วงสอง overheat overheat ฮึบฮึบลำที่สามลำที่สาม
Heavy just went down.
ล่วงไง
On the air.
วู้ฮู้อุ้ยชิบหายลำผิดลำลำผิดลำหันผิดลำ ฮึบหลบไปดิ อย่า
I'm on your wing.
ฮึบฮึบ
Get that bogey off your tail.
หลบดิ อย่า โอเคโอเคไม่ดีไม่ดี ชอบลืมตลอดเลยโอ้ยโอ้ปีกเครื่องบิน
Cockpit's filling up with smoke.
เวียนเวียนเวียน
Can't see shit.
อีกสี่ลำเหรออีกสี่ลำอีกสี่ลำ ลำไหนเป็นลำไหนบ้างวะเนี่ย
Leaking fuel, losing altitude fast.
แม่งเอ้ย ฮึบฮึบฮึบ ตายโอ้โหมึงไปอยู่ โดนดิ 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 โดนสักที ร่วงอะฮึบฮึบลำตัดหน้าไม่โดนยิงไม่โดน ยิงไม่โดนยิงไม่โดนยิงไม่โดนสามลำสุดท้ายสามลำสุดท้าย เอาดิเอาดิยิงไล่ตู
Crouch down.
มายิงตัวฉันมาสิมายิงตัวฉัน แป๊บหนึ่ง
Left so I can get a clear shot.
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
Get out of there, Wells.
ลำนั้นลำนั้นเร็วความเร็วเร็วความเร็ว
Damage.
ฮึบฮึบอย่า ล่วงโอเคสวยลำสุดท้ายลำสุดท้ายลำสุดท้ายแล้วเว้ย
See him.
มานี่มานี่ลำนั้นเอาลำนั้นละกันเอาลำนั้นละกันฮึบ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 อย่า วู้ ล่วง สวย หมดหรือยังฮะ โอเคหน้าฟ้าเคลียร์ไหม หนูไม่มีอะไรละ โอ้ โอเค10 ไมล์
Approaching the target area. Give those heavies some room. Cut the chatter and form up on me.
โอ้โอเคเรียบร้อยโอเคลียร์ follow me
Command, this is 509er.
ศูนย์นี่คือ
We've cleared the heavies and are ready for air support.
509เรา เคลียร์น่านฟ้า เสร็จแล้วเตรียมทำการ
Copy 509.
air support
We've got enemy infantry and armored vehicles engaged with the 9th Armored Division.
รับทราบ 509 มีทหาร ราบกับยาน เกราะ และหน่วยของเราหน่วยที่ 9โรโบโจโรโบโจนี่คือดักบูท 5เราต้องการกำลัง
Over. Rover Joe! Rover Joe! This is Dagwood White 5! We're getting overrun!
เสริม ด่วนพวกคุณอยู่ไหนกันหมด
Where the hell is that air support?
air support เตรียมพร้อมดักบูทไฟ
Stand by Dagwood White 5.
aircraft อยู่อีก 50 ไมล์เปลี่ยน
Aircraft inbound 50 miles out. Over.
oh my god oh my god ฮึบฮึบฮึบกลับเลยครับ <laughs> กูกลับเลยโอ้ยกูวิ่งเลยกูวิ่งเลยกูวิ่งตีนหมาตีนหมาดิ cover โอ้ยโอ้ย take cover กูกลับมาแล้ว
Support's on its way.
มานี่ มานี่ ฮึบฮึบโอ้โหปืน bug ปืน bug ดิปืน bug ดิปืน bug ไปดิปืน bug ไปดิ เออลวก ฮึบฮึบฮึบหนึ่งเออเออ มาดิล่วง มาไหมมีไหม รู้มึงมีอีกเยอะมีอีกเยอะ มีเยอะมีเยอะใช่ไหมล่ะใช่ไหมล่ะมาดิ โอ้ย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  ฮะยู ฮะ smoke หนึ่ง สอง มานี่อย่าหุ้ยชิบหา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 ยระเบิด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  ฮึ แม่งเฮ้ย มานี่มานี่โหลด
We need more support on the left flank!
รับทราบรับทราบ ไปอยู่ไปไปถอยถอย เออเออ
Get over here! Don't let him near our tank!
ล่วง ชิบหายเฮ้ยแม่งเฮ้ย reload ฮึบฮึบไอชิบาสุก้าลองบาสุก้าด้วย ล่วงเออ มีเพียบเลยมาอีกเพียบเลยมาเพียบเลยเหรอ ล่วงหัวแตก ชิบหายกระสุนหมด sniper rifle ยิงแม่งเลยเออ ฮึบ เออ ไปดิ ฮึบ reload ฝั่งนู้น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  เออโดน มีไหมมีไหมมีดิมีดิเดี๋ยวชิบหายเลยอะ ชิบหายเลย สอง สาม สี่ โอ้ยโอ้ยหลังบ้านหลังบ้าน ทำอะไรวัยรุ่นโอ้ยไม่โดน เฮ้ย มันถอยไปแล้ว วู้ เวนเฮ้ยอุ้ยโอเคไหมเพื่อนโอ้โหมึง ไม่มีใครไม่มีคนช่วยมึงเลยเหรอ
You're gonna be all right.
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว ฮึบฮึบฮึบโอเค ช่วยเพื่อนก่อน
Hang in there, buddy.
ไม่มีคนช่วยมึงเลยโอเคไปฝั่งนู้น แม่งไงกระสุนหมด ทุกคนมองไปที่ต้นไม้ เตรียมพร้อมไว้ มันจะมา ไม่อีกกี่นาที
Send it this way. Here you go.
อุ้ยจะมีคนมาหรือเปล่า เสียแล้ววะ เฮ้ยต้นไม้ อะไรอะ รถถังหนัก รถ Tiger สี่ Panzer สี่ โดนกูดิ ยิงมันยิงมันยิงมัน เชี่ยเอ้ยอุ้ยโดนโดนโดน มึงไหวไหมเนี่ย แม่งเฮ้ยเตรียมพร้อม โอ้โห smoke ชิบหายละ ชิบหายแล้ว อย่าหนึ่ง ฮึบฮึบฮึบหนึ่งสองสาม มาดิมาดิ โดน โดน อย่า ตายหาพวกเฮีย ฮึบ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  ตาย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  นอนเหรอมึงนอนมึงนอนเหรอเฮ้ยนอนเหรอ ฮึฮึนอนเหรอ โดนกูโดนโดนโดน เวนเวนเวนเยอะเยอะพี่เยอะเกินเออ โอ้ยโอ้ยกูต้องฮิวกูต้องฮิวกูต้องฮิว ฮิว ฮิวดิ้ง มาดิกูขอระเบิดหน่อย ฮึบฮึบ เอาไปแลก โอเคโอเคฮิว แม่งเลยโอ้ยโอ้ย ฟัก เออสวย วู้เย้ ตายหาสมุกเฮีย
Use some help!
เออขอหน่อยขอหน่อย กระสุนหมด ชิบหาย หนึ่ง สอง ล่วง ต้องทำอะไรมีบ้องกูไหมมีบ้องข้าวหลามกูไหม อยู่ไหนวะอยู่ไหนวะ บ้องบ้องบ้องเอ็มกด โอเค ฮึบ ปาระเบิดไปแล้ว เวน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  เออสวยเว้ย วู้ เออนี่ดิวะ นี่ดิวะ ฮึบฮึบโอเคคันหนึ่งฝั่งนู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้น ไกลไปไกลไปขอวิ่งขอวิ่ง ฮึบฮึบฮึบ ขอดันแล้วกันมา ฮึบเอ็มเอ็มฮึบไฟมันเข้า อุ้ยติดกูติดกูติดกูติด reload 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 airstrike จ้าวู้ ตุยพวกเฮีย มานี่โอ้ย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  Jesus ไร Jesus ไม่มีกระสุนไม่มียากูถอยก่อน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 เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบตายเกือบตาย เฮ้ย เออไอพวกเฮียเฮ้ยแม่งเฮ้ยแม่งเฮ้ย เออ ชิไม่มีกระสุน ชิต้องไปหาเพสัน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 โอ้ยโอ้ยเฮียเนี่ย เวนเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เดี๋ยวบอกที่วิทยุใช้ได้ไหมครับผมเรียก airstrike มาถล่มรถถังแต่ผมมันอยู่ในเขตปลอดภัยนะครับท่านฉันบอกให้จัดการก็จัดการสิวะเอามานี่โรเวอร์เราต้องการ air support ขอตำแหน่งที่ เท่าไหร่
913.
913820เออนั่นแหละยิงเลย ไปหาที่ cover
He's lost it!
เชี่ยเอ้ยเชี่ยเอ้ย ฮะฮะฮะโอ้โหมาเต็มเลยเชี่ยมาเต็มเลยอะ หลบแล้วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมานี่ กูพยายามอยู่ เชี่ยเฮ้ยโอเคไหม ไม่โอเคอะชิบหายเอาปืนพกมา ฮะปืนพก แม่งเฮ้ย ล่วง ฮึบหนึ่ง แม่งเฮ้ย
47s are here. Get down!
หมอบลง
Ask me after my ears stop ringing.
ทุกคนโอเคไหม แม่งเฮ้ย เชี่ยกูไม่รู้สึกแขนกูเลยอ่ะ ก็มึงทับแขนกูอยู่ <laughs> โอ้พระเจ้า ผมมีคำถามสำหรับคุณผู้หมู เอสันมันบ้าอย่างนี้ตลอดหรือเปล่าเนี่ย
That's above my pay grade.
ผมตอบไม่ได้ครับผมฉันว่าเขาได้เลี้ยงกล้าหาญแน่งานนี้ไม่เลวเลย เราโชคดีเนี่ยที่ยังมีชีวิตกันอยู่เนี่ยแค่ตอนนี้
Daniels, take those
เดี๋ยว เนี่ยจัดการพวกเยอรมันซะ
Yes, Sergeant.
Be quick about it.
ครับจะ เร็วเลย ฝากเลยเฮ้ย
I seen that look before.
ฉันเคยเห็นแบบนี้มาก่อนนะ
It's right before Kasserine.
ที่แคสเซอรีน ชิบหายแล้ว
We're on our own, boys.
โอ้ เราต้องดูแลกันเองแล้วสิ โอ้ เชี่ยเละหมดเลยอะ